ไม่มีใครเบลอหลังเหมือนผมเลยเหรอ
เออยังไงอ่ะทำไม่เป็นอ่ะ
ว้ายเบลอะไรอะพี่ทำเป็นน่ะเฮ้ย
ฝากเนื้อฝากตัวชาวอเจ้าด้วยนะคะ
อ๋อ
เราจะเริ่มเป็นตัวละครที่มีอายุกันขึ้น
ไปถอนหายใจอ่ะ
ไม่อยากเป็นป้าฉันไม่อยากเป็น
โอ้ยไม่กลัวหรอกเป็นอยู่แล้ว
เราเล่นละครกันไม่ได้แล้วอ่ะมันจริงเกินไปแล้ว
เราจะโล้สำเภาให้คนดูดูหลังจากนั้นไปอ่ะ
เบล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 ใจเย็นเบล
คุณพี่
เดี๋ยวคนเห็น
ยิ่งกว่านี้ก็ได้นะเจ้าค่ะ
พบชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาส
ดีใจมากๆนะคะวันนี้ได้เจอหน้าเจอตานะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดี
รอวันพบเจอ รอวันพบเธอ